สวัสดีครับนักเรียนครับ ก็หน่วยที่1นะครับในเรื่องของ การจัดการข้อมูลและสารสนเทศนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าชื่อหน่วยเนี่ยมี2คำนะครับคือคำว่าข้อมูลกับคำว่าสารสนเทศ2อย่างนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ ข้อมูลเนี่ยครับจะเกิดขึ้นก่อนนะครับ ข้อมูลเป็นสิ่งที่เราได้มารับรู้มาหรือว่าค้นคว้าเพื่อหามันมานะครับ ส่วนสารสนเทศคือการนำเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับ มาประมวลผลรวบรวมเรียบเรียง หรือว่าจัดการใหม่ ให้เอาไปใช้ได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เหมือนอย่างใบรายชื่อของพวกเรานะครับใบรายชื่อของพวกเราเนี่ยก็คือสารสนเทศแล้วนะ เพราะอะไร เพราะว่าใบรายชื่อนั้นประกอบไปด้วยผู้ชายอยู่ด้านบนนะฮะตั้งแต่ประมาณ1ถึง15 16 และผู้หญิงก็จะถัดจากนั้นไปจนถึงเลขที่สุดท้าย เขามีเกณฑ์นะครับ นอกจากนั้นเกณฑ์การจัดรายชื่อไม่ว่าจะเป็นชายอยู่บนหญิงอยู่ล่าง ยังมีการเรียงตามตัวอักษรด้วย จะสังเกตว่าเลขที่แรกๆเนี่ยไม่กอไก่ขอไข่ก็คอควายจอจานอะไรประมาณนี้ ส่วนเลขที่สุดท้ายก็จะเป็นพวกออ่างสอเสือหอหีบนะครับ ก็เรียงตามนี้ แล้วก็มีเกณฑ์หนึ่งครับ คือการที่นักเรียนเข้าใหม่หรือย้ายระหว่างเทอมก็จะต้องไปอยู่ท้ายสุดของ รายชื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์การจัดการกับข้อมูลเพื่อให้กลายเป็นสารสนเทศนั่นก็คือใบรายชื่อนะครับ อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน เหมือนอย่างถ้าคะแนนเก็บของนักเรียนเป็นข้อมูลถูกไหมอย่างวิชาครูครูเก็บคะแนนเนี่ยทะลุ100คะแนนไปเลย แต่พอเวลาที่เราจะคิดเกรดเนี่ยคะแนนต้องเต็ม100ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาไปจัดการคำนวณประมวลก่อนว่าช่องนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมวลผลให้จาก150หรือ200ก็แล้วแต่ที่ครูเก็บรวบรวมไว้เนี่ยกลายเป็น100คะแนน และจาก100คะแนนก็ประมวลผลกลายเป็นผลการเรียนเกรดได้อีกเกรด1เกรด2เกรด3เกรด4ติด0นะครับ นี่คือชื่อของหน่วย ส่วนการค้นคว้าหาข้อมูล เขาจะแบ่งตามวิธีการค้นคว้าเนี่ยออกเป็น2วิธีด้วยกัน คือข้อมูลประเภทแรกครับเรียกว่าข้อมูล ปฐมภูมิหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า primary data นะครับ primary แปลว่าพื้นฐานเริ่มต้นนะครับก็เลยเป็นปฐมเหมือนภาษาไทยเนาะ ข้อมูล primary data หรือว่าปฐมภูมินะครับเป็นข้อมูลที่ค้นคว้าค้นหาด้วยตนเอง สมมติครูอยากรู้ใช่ไหมว่าเอ้ยนักเรียนคาบนี้เรียนอะไรครูก็ ถามนักเรียนนะครับคาบที่แล้วเรียนอะไรมาครูถามนักเรียน อีกวิธีหนึ่งครูไปเปิดดูในตารางสอน อันนี้ครูก็ยัง ถ้าไปเปิดดูตารางสอนนี่เป็นอีกวิธีหนึ่งละนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าการสัมภาษณ์การสอบถามโดยตรง การนึกข้อมูลจากเรื่องของตัวเองเช่นเหมือนอย่างสัปดาห์ที่ ก่อนหน้านี้นะครับที่ให้นักเรียนทำอะไรเรียงความเรื่องปิดเทอมของฉันใช่ไหมข้อมูลเรื่องการปิดเทอมของเราเนี่ยเราก็จะรู้ได้จาก ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นก็เป็นปฐมภูมินะครับ แต่กลับกันถ้าสมมุติว่าครูให้นักเรียนทำเรียงความบทความเรื่องประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราไม่เคยไปประเทศญี่ปุ่นเราไม่รู้เราก็ต้องไปค้นคว้าหา Google นะครับซึ่งการค้นคว้าหาจากแหล่งที่มันมีอยู่แล้วเขาเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว เราเรียกว่า secondary data หรือว่าข้อมูลทุติยภูมิก็คือประเภทที่ 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นประเภทของข้อมูลแบ่งง่ายๆเลย 2 ประเภทครับ แบบแรกคือปฐมภูมิหาเอง และแบบที่ 2 คือทุติยภูมิหาจากที่เขาค้นคว้ารวบรวมมาให้อยู่แล้วนะฮะ ต่อไปไปดูที่หน้า 7 กันบ้าง เมื่อเรารู้แล้วว่าเราได้ข้อมูลมาแล้วทั้งหมด 2 ประเภทนะครับ ต่อไปเราจะต้องดูว่าแต่ละประเภทนั้น มีวิธีการแล้วก็เอาไปจัดการต่อได้อย่างไร โดยการประมวลผลข้อมูลนั่นเองนะครับ ประมวลผลข้อมูลแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆครับเรียงตั้งแต่พื้นฐานเป็นถึง Advanced นะครับ ก็คือประมวลผลด้วยมือ ประมวลผลด้วยมือคือการใช้มือในการคิดคำนวณเลย พวกการทดเลข การคิดเลขลงในกระดาษ อย่างนี้เรียกว่าการประมวลผลด้วยมือนะครับ การใช้ลูกคิดต่างๆนะครับ 2 คือ การประมวลผลด้วยเครื่องจักรกล มันก็จะเป็นเครื่องมือเฉพาะของมัน เช่น เครื่องมือประมวลผลทางด้านบัญชี เครื่องออกใบเสร็จออกบิล คือมันเกือบจะเป็นคอมพิวเตอร์แล้ว แต่จะเป็นมีความเป็นเครื่องจักรกลอยู่นะครับ และ3อันนี้แหละหลักๆเลย 2.3 หน้า 8 นะครับ คือการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ ก็ใช้คอมพิวเตอร์นะครับมาคิดแทนเราหมดเลย โดยขั้นตอนการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ จะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ คือการนำเข้าประมวลผลและส่งออกข้อมูล หรือภาษาอังกฤษก็คือ input process และ output ยกตัวอย่าง ถ้าเป็นชีวิตคนเราใช่ไหมการนำเข้าคือสมมุติมีนักเรียนถามครู คุณครูครับเดือนนี้มีวันหยุดกี่วันครับ นั่นคือการนำเข้าครูฟังและนำเข้า input นะครับ ครูก็คำนวณดูคิดดูนะครับเอ้ยเดือนนี้มันมีตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ชดเชยวันไหนอะไรอย่างนี้นะ หยุดลอยกระทงต้องหยุดไหมนะครับ นี่คือการประมวลผลเมื่อครูคิดออกแล้วครูก็บอกตอบกับนักเรียนไป นั่นคือการ ส่งออกข้อมูลหรือว่า output นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์เหมือนกันเลย สมมุติว่า ครูพิมพ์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 ใช่ไหม พิมพ์สูตรคำนวณอะไรปุ๊บ นี่คือการ input พอครูพิมพ์เสร็จครูกด enter ปึ้ง โปรแกรมก็จะประมวลผลคำนวณสูตรของครู จากนั้นเมื่อมันคำนวณเสร็จ process เสร็จ output ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ได้ นั่นคือ output นะครับ นั่นคือหลักการทำงานของมัน input process output นำเข้าประมวลผลและส่งออกนะครับ ทีนี้การประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ เราแบ่งออกเป็น 2 ตามระยะเวลาก็แบ่งออกเป็น 2 วิธีหลักๆนะครับ คือแบบแรกคือแบบ batch แบบที่ 2 คือแบบ real time นะครับ หรือว่า interactive นะครับ แบบที่ 2 นะ แบบแรกแบบ batch คือการที่เราต้องเก็บข้อมูลไว้สักระยะหนึ่งก่อน แล้วค่อยเอามาประมวลผลทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น บิลค่าไฟ บิลค่าโทรศัพท์เห็นไหมเขาจะเก็บไว้ประมาณเดือนหนึ่งก่อน แล้วก็มาคำนวณสิ้นเดือนสิ้นเดือนนะครับหรือผลการเรียนของนักเรียน เวลาเราเรียนเราก็จะมีคะแนนเก็บใช่ป่ะเก็บไว้เก็บไว้แต่เราไม่สามารถรู้เกรดหรือว่ารู้คะแนนรวมของพวกเราได้ เราจะต้องผ่านการสอบปลายภาคก่อนแล้วคุณครูเขาถึงจะคำนวณออกมาเป็นเกรดเป็นคะแนน10เป็นคะแนน สำเร็จนะครับนี่คือแบบ batch คือเก็บข้อมูลไว้ระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ แบบที่ 2 เราเรียกว่าแบบ Interactive หรือว่า Real Time ก็คือ ต้องการเดี๋ยวนั้นข้อมูลประมวลผลเสร็จเดี๋ยวนั้นเลยยกตัวอย่างเช่นการโอนเงิน การถอนเงินจากตู้ ATM การกดไลค์กดแชร์ Facebook นะครับที่มันจะต้อง ขึ้นเลยหรือว่าแชร์ได้เลยไม่ต้องรอเวลานะครับ ต่อไปหน้า 11 12 13 คือเขาบอกว่า กรรมวิธีในการประมวลผลก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจัดการกับข้อมูลได้อย่างไรบ้างโหมันทำได้เกือบทุกอย่างนะครับรวมๆแล้วเนี่ย3หน้าก็มีทั้งหมด 14 วิธีด้วยกันครูจะยกตัวอย่างอันที่แบบสำคัญสำคัญนะ การคำนวณครับก็คืออย่างที่บอกการคิดเลขการคำนวณสูตรต่างๆ การจัดเรียงข้อมูลก็คือการสมมุติเราต้องการให้เรียงจากไฟล์ที่มีน้ำหนัก มีพื้นที่น้อย เรียงไปมากมากไปน้อย เรียงตามตัวอักษรได้หมดเลยเรียงตามวันเวลาที่เราทำการจัดกลุ่มข้อมูล ไฟล์ JPEG อยู่ด้วยกัน ไฟล์ PNG อยู่ด้วยกัน ไฟล์วิดีโออยู่ด้วยกัน ไฟล์ Word Excel สามารถจัดกลุ่มกันได้แยกกันได้นะครับ การสืบค้นข้อมูลก็คือการค้นหาไฟล์ การรวบรวมข้อมูลคือการเอาข้อมูล 2 ชุดมารวมกันนะครับ มีอะไรอีก การบันทึกการทำสำเนาข้อมูลคือการคัดลอกนะ การสื่อสารก็ใช้อินเทอร์เน็ตสื่อสารกันทั่วไปนะครับ การบีบอัดข้อมูลคือการทำให้ไฟล์เล็กลงจะประมาณนี้นะครับ หน้า 14 ข้ามไปเลย ต่อไปดูหน้า 15 นะครับนักเรียน หน้า 15 เนี่ยเขาจะมีตารางมาให้ 3 อันนะครับ ตารางตรงนี้คือการ input เฉยๆ คือการ ใส่ข้อมูลเข้าไปลงในตารางนะครับ <coughs> ก็จะเป็นผลการเรียนทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันก็คือ ห้อง 1 ห้อง 2 และห้อง 3 โดยแต่ละห้องก็จะมีข้อมูลทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ก็คือ อะไรบ้าง รหัสนักเรียน ชื่อนักเรียนและผลการเรียน อันนี้คือ input ธรรมดานะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการ process ครับผม เปิดไปที่หน้า 16 process คือเอาข้อมูลมาประมวลผลและ ดูที่บรรทัดล่างสุดของแต่ละตาราง จะเห็นว่ามีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกแถวหนึ่งก็คือ ผลการเรียนเฉลี่ยครับ เขาคิดยังไง เขาคำนวณยังไง ก็ผลการเรียนเฉลี่ยก็เอาของแต่ละคนใช่มารวมกันและหารด้วยจำนวนคน ในที่นี้ก็คือหาร 5 นะครับ แต่ละห้องจะมี 5 คน ก็จะได้ผลการเรียนเฉลี่ยมา นี่คือการประมวลผลหรือว่าการคำนวณละ ต่อไปคือขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการส่งออกหรือว่า output คือแสดงผลออกมาให้เขาดูเข้าใจง่ายที่สุด ก็จะเป็น นี่ครับ คือเอาไปพลอตเป็นกราฟเป็นแผนภูมินะครับ ยกตัวอย่างนี่ ห้อง1นะกราฟสูงสุดก็แสดงว่าได้คะแนนเยอะ สุด รองลงมาเป็นห้อง 3 และห้อง 2 นะครับ นี่คือตัวอย่าง input process output นะ ต่อมาเรื่องของโปรแกรมกันบ้างหน้า 18 19 20 นะครับ 21 โปรแกรมที่ใช้ในการประมวลผล เอ้ยไม่ใช่นำเข้าประมวลผลและส่งออก จริงๆมันมีได้หลากหลายเลยนะ แต่ครูจะยกตัวอย่างโปรแกรมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันที่สุดนะครับ 3 โปรแกรมด้วยกัน ในการนำเข้าข้อมูลเราอาจจะพิมพ์ไว้ก๊อปมาวางก็อาจจะใช้เป็น Word นะครับ เป็น Word ก็ได้นะครับ ต่อมาในข้อมูลที่เราใช้เนี่ยมันมีตัวเลขด้วยเราต้องเอามาคำนวณ หาค่าเฉลี่ยหาผลรวม เราก็ใช้เป็นโปรแกรม Excel นะครับ คือคัดลอกจาก Word ไปใส่ในตาราง Excel แล้วก็ใส่สูตรคำนวณให้กับมันนะครับ เมื่อเราคำนวณเสร็จออกมาได้เป็นข้อมูลเป็นตัวเลขแล้ว ก็เป็นการ output หรือว่าส่งออกนั่นเอง แล้วก็แสดงผลโปรแกรมของการแสดงผลที่เราใช้กันบ่อยก็คือ PowerPoint ใช่ไหม ทำสไลด์โชว์เอามาพูด present หรืออย่างที่ครูใช้แสดงผลให้นักเรียนดูเวลาที่สอนเป็นสไลด์ด้วยครูก็ใช้ PowerPoint นะครับ เพราะฉะนั้น 3 โปรแกรมหลักๆ ก็คือโปรแกรมสำหรับนำเข้าประมวลผลและส่งออกข้อมูลหรือว่านำเสนอนั่นเองนะครับ อ่ะหน้า 22 และสรุปนะครับ สรุปเลยข้อมูลและสารสนเทศก็คือข้อมูลเกิดก่อน เป็นข้อมูลดิบขึ้นมา เมื่อเราเอาไปรวบรวมเรียบเรียงประมวลผลอย่างที่ครูได้พูดไปทั้งหมด ก็ข้อมูลเหล่านั้นก็จะกลายเป็นสารสนเทศนะครับ โดยวิธีการหาข้อมูลมี 2 วิธีด้วยกัน คือข้อมูลปฐมภูมิหาเองกับทุติยภูมิ สืบค้นจากแหล่งที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลจะมี 3 ขั้นตอนคือนำเข้า ประมวลผลและส่งออกหรือว่า input process output นะครับ แล้วก็โปรแกรมก็ตามนั้นเลยก็คือมี Word นะ Excel PowerPoint Word ใช้ นำเข้า Excel ใช้ประมวลผลและ PowerPoint ใช้ส่งออกข้อมูลนะครับ ทีนี้มาดูที่หน้า 23 กันบ้าง ท้ายหน่วยที่ 1 นะครับ ท้ายหน่วยที่ 1 จะมีทั้งหมด 2 ตอนด้วยกัน ตอนแรกคือให้อ่าน ข้อความที่เขามีให้และให้นักเรียนติ๊กถูกว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับ ตอนที่ 2 เป็นคำถามในหน่วยนี่แหละนักเรียนสามารถเปิดสืบค้นในหน่วยได้เลยนะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ก็จะเขียนเอาในพื้นที่ว่างไม่ว่าจะเป็นหน้า 22 หรือ 23 ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็หน่วยที่ 1 จบแล้วนะครับ ภายในเวลาไม่เกิน 15 นาทีจะประมาณนี้ อันนี้คือรวบรัดตัดตอนนะครับ ยังไงขอให้เรียนตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจทำด้วย